มาด้วยจ้า
กับสบายดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านพี่น้อง
พระอวยนางคือหวยไปแบบ ขอบใจเสี่ยวหลายๆนะตอนน้อง
ต่อ คลิปซองพี่น้องจ้า
เจ้านะครับ
ปลาเฮ้ยเสี่ยวมานานๆที่ปลาเบิดน้องหนึ่งเป็ดเบิดคอกหนึ่ง
มึงอย่าว่าเจ๊กูกินหมอหนึ่ง
เบิดคอกหนึ่ง
เป็ดเบิดคอกหนึ่ง
เที่ยวมาแต่ดงเห็น
กูเชื่ออยู่
เสี่ยวมาแต่ไกลผู้ได้โฟกัสสิ
เกี่ยวกับเมียน้อย
ฮะ
นี่เดี๋ยวเมียหน่อยพัวมึงเฮ้ย
<laughs>
คนใหม่เดี๋ยวพี่ทำเด้อห้ามแกเบิ่งเนี่ย
เฮ้ยกูขี้เดียดเด้
เราก็ไม่อยู่ ระวังด้วยลูกสาวกูนะ
<laughs>
บ่เห็นเลย
โฟ โฟกัสที่หมวกชมพูเลยพี่น้อง
หมด
ชมพูซ้อนชมพูเลยเนาะ
มีสองคนเจ๊มันก็บอกไป
เอาออก สดนะแม่
เมียหน่อยพัวเมียหน่อยพัวมึงหมวกดำหนาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ซึมๆนะ กระแจกำลังเปิดผ้าภาษียุทธ
หนาเก่านะมันปบนี้แหละโทษน้ำมา
รถตามเมาว่ะ
ต้มเป็ดพี่น้อง
ตอนนี้ขอบใจเสียละลายในตอนหาเป็ดสองตัวแล้วก็ปลาหนึ่งหนอง แต่ไม่รู้ว่ามันหนองหนึ่งมันมีกี่ตัวนะเพราะว่ากูได้กินหัวเดียว จบนะ
ก็กูละกูละสิมอมมันให้มันบ่ให้มันให้มันอิ่มจ้ะ
ขอให้รวยๆปังๆนะคะ
ค่ะ สาธุปีใหม่
คนเดือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย
แม่น
สาธุ
อันดับแรกแหละคอตัวนี้แหละ
แม่
อันดับแรกกูกับครอบครัวมึงไปให้เพื่อนเคยกิน
เฮ้ย
<laughs>
สองสองเริ่มใหม่เนาะสองสองเนาะ
จ้า
เริ่มใหม่หน่อย
มากันเริ่มกันมาเลยแม่
เอาอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ยมันคือห้องเฮ้ย
กินกัน เฮ้ยขวบซ้องให้เอ็มมึงด้วยเฮ้ยกอดขวบซ้องนะเฮ้ยกอดนี่น้ำละกอดนี่น้ำนะหอมพูดละหอมพี่นะเฮ้ยอ่ะจึกจึกจึก
อื มอุ้ยหมวกหลุดเอ้
น้ำลายสิตกเตียง
ยกูสิหักวะ
เฮ้ย ปีสองพันสิบห้า มันคือไวแต่
กูเลิกไปเดี๋ยว
<laughs> ฮะ
โอ้ได้เจ็ดปีแล้ว
กูเลิกไป
เริ่มไปแล้วไอ้
มันว่า
สองพันสิบห้าตอนนี้สองพันสอง
เสียมึงเริ่มละ เฮ้ย
สองพันสิบห้ามันคือไวแท้มันว่า
มึงสังเกตนะคะมันเมาแล้วสิเริ่มเรื่องเริ่มนึกถึงเรื่องเก่า
สิบสี่ก็ไพ่กระสิว่ามาเบิร์ด
เจ๊เฮ้ยเสี่ยว
อืม
มาจอก น้องไผ่สิไปแล้วมีคน
เอาเลย
<coughs>
อาสิไปได้เถอะนะ
หกโมงเจอกัน
กูน่ะจับจุดได้แล้วค่ะมันมาเรื่องเก่าเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย
อืม
<laughs>
ปีสองพันสิบห้าอย่าให้อย่าให้เอาว่า
เฮ้ย
คานาว่าเดเบิร์ดเปลือก
ความล้างสิแตกโอ้ย
อืม
แตกเบิด <laughs>
อืม
เมื่อจอกเขาสิไปแล้วนะ
มันแตก
เฮ้ย
อืม
คานาว่าปีสองพันสิบห้าเดเบิร์ดเปลือกเลยนะ
อืม ความหลังเริ่มมาบ่
เออ
มันคันเมาอะไรรวมรวม
กูยังต้องไปหามันเขาเฮือดหรือมันทางไก่แต่ว่าหา
ความล้างเริ่มมา
เอาโหลดแดงมาไว้
มัน
เฮ้ย
เด้อ
เฮ้ยมันก็โยนลงน้องอยู่นี่
เออ
หัวเอานะแม่ผ่าปากจะบาดนะแม่นะ
เอาให้เมียซ้อนโต๊ะเลย
ห่วย
เอาอีกแล้ว
ไปสิพาดก็พาดดูเด้อ
เราทันมา คันนั่งมานะกันย่างมันแล้วแหละ
เจ๊ <coughs> แม่วาสนามา
ฮะ
เส้นประเด็กแม่ขิงคำหาปุ๊ก
อ๋อ
คุดหัวมันไผ่ให้ในส่วนหนึ่ง
อืม
อ่า
ประเด็กอีเมียซ้อนสเก็ตน้ำไม้น้ำ
อืม
อืม
สั่งกูซ้ำอย่าง
เดี๋ยว บ่ต้องเต้นจัดไปเลย
อืม
โอ้โหใจใหญ่เลย
อืมมันยอมใจเสียวสั่น
จัดไปเลยเดี๋ยวบอกนะว่าที่ทีหลัง
เอาแห้งๆมาไป ทีละลาดน้ำมันแรงเด้อ
อืม
โอเคไปมามาขอโทษได้
พี่พี่สีละล้านแตกแล้วมาเปิดปากด้วยสิให้ล้านหนึ่ง
มา
สั่งทุกอย่างข้างนอกอ่ะ
<laughs> เปิดปาก
หาโมงจะโทรหาเด้อ เปิดเน็ตไว้
บ่อยากเล่าว่าซั่นบ่
เดินเจอกันเถื่อเนาะ
บ่อยากเล่าไว้แล้วว่าเกือบเบิดเปลือกเลย
ขนาดบ่อยากเล่า
มันเหลือใจไปว่ะ
เธอเรือใจแทนบ่
เอาให้น้องต้ากินน้ำกันเลยสายเด็กมันกันก่อน
ว่าแล้วไปอยากกูคนเนาะ
พอลูกอ่อนเท่าอัน
แต่ละเอียดนะ
สวัสดีปาลุงอีก
กูซื้อมาเมา
สบายดีพี่
ครั้ง
กูที่มามา
น้อง
ได้
มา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 เกลือกูคือมาไกลนี่
อืม
เขาสิมอมมึงเฮ้ย
ได้
ดูนี่เสียงรถมา
ยังบ่แม่น
ยังบ่แม่นบ่
ได้
รถไฟ
ไผมีก็โทรหานางแน่
โทรหาพระอยู่เนี่ย
แม่สอน
เรายังบ่มาสิ เรามาก็มาแล้ว นาสิมาเลยแหละ
ยังมันหอด
เจมีกินนะ
อิ่มมือแรงเลยเด้อเจ๊เม็ด
ลูก
อิ่มมือแรงเลยเด้อเขาอ่ะ <laughs> มือแรงตัวไฟตัวมัน
แมลงต้องไปตัวมันนะลูก
ปลาเมื่อยเนาะ
แม่นยังบะนี่สูเอ้าเอ้าเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืมอืม
เดี๋ยว มือที่ขึ้นไปหอดน่ะ
ให้ไปเห็นยังในกกจานน่ะ
เออ
เด็กๆขึ้นดอกจาน
อืมคืองามเหมือนกันเนาะ
อยากได้ทำ
อืมไก่ถ้าคือมางามเหมือนใจ
สาวซุยเอ็นใส่โก๊กขาขาวขึ้นอยู่มื้อน่ะ
หัวตดใส่ หัวตดใส่เหรอ
เดี๋ยว
เมียซ้อนคุณธรรมดา
เดี๋ยว
จัง
ฮะ
มือที่เอาขึ้นไปหอดน่ะ
อย่าเถอะ
เอาไปทำไปทำไปทำยกทำจอกลูก
มึงอย่าว่าเฮ้ยมึงงัดปากเฮ้ย
ตาม กูขืนใจได้เองนี่
ที่เราไปจัดงานยังมือนั่นน่ะ ปลาเบิกกับข้าวเต็มห้องครัว เรียกว่ามาต้อนรับเสี่ยวขึ้นไป
ยังมี เออก็ของตัวเองเนาะ
อืมโอ้ยภูมิใจขนาดนั้น
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าว่าจะเที่ยวอยากไปอยู่ป่ะโอ้ย
เรียกกับข้าวมาเห็นยังไงนี่คือเต็มครัวเลย
ถ้าบอกกินเขาแล้วก็ขา
ลวกมึกลวกปอทำอ่ะ
อืม
หันอยู่บนห่างกันกับอีเอื้อยดอก
จะมาบ่เด้อ
อืม
ขึ้นไปให้จะ
ได้ได้ผมมานอนขางกูสีเขียว
ฮะ
ได้ผมมานอนขางกู
คุณอาคุณน้อง
คุณอาคุณหลานขอหน้าเลย คือกูอีจ่อยเฮ้ย
ฮะเออ
เอออาจารย์กินน้ำอยู่
คืออะไรโอ้ยนางน่ะนางน่ะสปอร์ตเด้อนางแบบว่าเฮฮาเฮ้ยแบบ
แบบว่าท่านโป้นะคือโป้โลดมันอีเอื้อยนะอืมท่านก้อยคือก้อยโลด
เออ แม่น
บริกลาง
แม่น ยอมรับนางพี่น้องเอ้ย
มีแล มีแลอีก
เฮ้ยเจียว เอ้า เอาย่างกันไปเนาะ
เคยนางนี่แบบว่าทุกสถานการณ์
เจียว เอาย่างกันไปในครัวน่ะ อ่าเพื่อเอามาเห็นกับข้าวเต็มครัวเลย
<laughs>
ตื่นไปก็ ย่างกับข้าวเต็มครัว
เออ เริ่มเก่าเริ่มมาเลยเฮ้ย <laughs> ปลาเบิดอยู่เบิดอยู่เฮ้ย
เดียวว่า
มึงก็บอกมากินกัน
กินเลยเด้ ยันเสี่ยวบ่อิ่ม
แม่กูโทรให้แม่ซ้อนไปเลย
ตอนนี้กูตาเสียแต่น้องไส้มึงมาลุกก็คือ
มาแล้วบ่
<laughs> น้องมึงกินอยู่บ่ถ้วยหนึ่งอยู่ดอก
นี่เราก็เปิดเน็ตอยู่นะเฮ้ย
โอ้ยบางเทื่อมาก็บ่มีสัญญาณเฮ้ย
แล้วได้สัญญากูเต็มเรื่องของเรา แม่ แกอยู่ไหนดิแม่ มาแม่มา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 
บอกอีแม่ดูมาแล้วไหมกำลังมาว่าสิ
มาแม่มา
บ่อีแม่มันเป็นจังได๋วะ
โดยโดยโดย
ได้ไปนั่น
<laughs>
โดย
นะลูกชายเจ้าบ่ได้ไปไสเลยนี่
ได้
โดยโดยโดย
น้องจีวรนี่
อ่ากอดกันเมื่อคืน
สิใส่ไปนอกมากูหัวขายเอ้ยหวนหมันไฟมาบัน
อยู่ไสน่ะ
คือเขาจะได้
ไฟแม่ซอน
ไผหวนไผ
เดี๋ยวนี้
อืม
ป่าบางสงสารเนี่ย
สิมื้อติจังสิคุณพ่อ
มืออื่นเจ้า
โอ้ยกินแล้วจังไปขุด
เขาไปเจอเมื่อไว้
กูจะมาถือว่าขามัน
เฮ้ย
เปิดงานเขากันเมื่อแล้วนี่
เฮ้ย มันน่ะนะบ่ ขุดไปขุดมาตอนนี้กูอยากถือหัวขาอะไรอยู่
ตื่นเช้าว่าถือเอาหัวขาไปแบบนี้
มันกำลังมึนอยู่เดี๋ยวนี้
อุ้ยเบยบ่ เบย
ฮะ
อันมีแต่เป็ดนี่บ่ ไก่บ่มีบ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
ไม่ได้แบบว่ากูเห็นมึงลงเวลามึงโคลงกูก็คือเป็นตะแซ่บไก่
กูมีแต่เป็ดไว้
มาเด้อมาเด้อคือเก่าวะ
เดี๋ยวมา
อืม
ปัดมาถามเลย
บ่มี
<laughs> เมื่อน่ะลูกมาแต่เด็กเลย
อืม
กูมาแต่เช้าแต่เสียเลยกู ว่าจะไปโรงเรียนนะบ่มีแนวกิน
แม่กินบ่ทันเลย ท้องกินจังได้เฮ็ดกิน
กูว่าได้หนีไม่หนอมึงมาแต่เด็กแต่กูฮะละเมื่อหันเมื่อ
แล้วจักมันได้หยังมาเมื่อวะ
ฮะ
จำบ่ได้
เอองวดเธอคือมาลาใช่ไหม
มันบ่ฮะ
มาแล้วเจมีดแบบนั้นแหละหนูอ่ะหนู
บอก
อืม
เอ้ยขีดไว้
ผู้ชายหุ่มแบบนั้นลูก
ขีดดอกไว้แต่เด
อืม
้
แบบเปียกไม่ล่อเลยนะ
โอ้ย
อืม
ห่วงนอนไหลเลย
แล้ว เอียงบ่วงของขอย
งวดเทิกไหลงวน
เอาตีนนี่คือบ่เอา
ใครๆก็ไม่ชอบ
ป่าก็สวยบ่ได้
อมหูดอมหูดอยู่ <laughs> กินบ่ได้แล้วเนาะ
ได้
ทำปุยเขาเล่าไปนี่กูยานมวนแต่ในห้องเขาห้องก็จะไปห้างจ้ะ มันจะหยอกกันอยู่ในห้อง
เออ
อืม
มันสิบ่ไปฮอนฮอนห้าน
อืม
มันสิมึนกันอยู่ค่ะ
อืม
ห้องผักนะ
อืม
อืม
กูยันห้องเขาแตกอยู่เว้ย <laughs> กู
อืมอันกระห้องของที่มาของมาแล้วเนาะเขาจะของทาง
กูย่านอยู่เขาสอบเขาไล่ออก
เขาไม่ได้สนใจนะ
เห็นเบย
อืม
เออ
ไม่ได้สนใจ
อีผู้สาวน่าจะฟ้องของนะเฮ้ย
อืมมันก็มีผัวแล้วล่ะ
อ๋อ
ยังเขาไล่ออกอย่างว้าย
มันก็เอากุญแจมาปาไว้ห้องห้องกับเขาไปเลย
ซูมาแต่ซ้ายซูบ่เคยอยู่บ้านผักว่าเดี๋ยวนี้เขา <laughs> ซูก็คึกแก
ย่านผัวเอ้ยผัวกูผัวเอ้ยผัวกูอย่าง
กำลังจะคืนเขาก็รำคาญแล้ว
นี่ว่าป้า ป้าประธาน
อืม
นี่เขาเราไปจับมือมันยิ้มเปิดเขาแหละฮะ
เฮ้ยผู้เอื้อยกับผู้เอื้อยบ่
อืม
น้องเอาไปกินเบิด
ไปเอากระแจไปเลยจับมือเรา
พูดน้อยหนึ่งก็เอาพอลูกอ่อนก็นะ
ตา
นั่นแหละเมียจากจิตใจบ่ดีนะ
ถ้าละละลอย
บ่บ่ซื่อสัตย์บ่
ไปไกลแล้วเมียจิตใจบ่ดีแล้ววะ
เออ
เป็นเราได้บ่
บอ ทดสอบมึงได้ซื้อ ว่าว่าเขาจะ
น้องมีหัวใจอัน ตุ๊บๆต่อมๆ
ว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไร
เขาอ่ะเอาละแม่เมียนมาละแม่บ่
ยังเปิดห้องมันบ่ลั่นอยู่หรอ
โอ้
มาเพื่อกูเลยเด้อบัดนี้ เรื่องเด็กน้อย
<laughs> เฮ้ยบ่จักลุงบ่จักหลานวะ
อีหยังวะ
<laughs> อะไรพี่น้อง ลาละพี่น้องพอๆกันคลิปนะ
ไอ้ใครก็บ่ได้รู้จักกัน
อืม เด็กแรกตอนนี้ตัดปนาด
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
เออเพื่อกันเหรอ
ขอบใจกับเราขอบคุณขอบคุณ
เด็กบ้านของจานนั่น
เอฟซีทุกท่านพี่น้อง
มันมัน เด็กไทยแต่บ่ได้เป็นเด็กลาวนั่นน่ะ
เฮ้ย
เออ
ขอบใจทุกคู่ทุกคนเด้อสิมากินมื้อนี้
เด็กบ้านของจานนะ
เฮ้ยว่าบ่ช่วยกูเด้อกูขายออกแล้ว
<laughs>